จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อลูกสาวเจ้าพ่อระดับโลกดันมาหลงรักหนุ่มบ้านนอกตัวแสบ ณ เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มสุดแสบชื่อว่าสีนุ เขาเป็นคนสติดีที่ดูเหมือนคนบ้า แถมเขายังทะเล้นกวนบาทา และไม่ค่อยเอาไหนด้านการเรียน ในขณะที่เพื่อนๆสอบผ่านกันหมด สีนุกลับเป็นคนเดียวที่สอบตก เขาอ้อนวอนขอความเห็นใจจากอาจารย์ แต่พออาจารย์ไม่ยอมช่วย เขาก็ลักพาตัวลูกสาวอาจารย์จากงานแต่ง แล้วก็เรียกค่าไถ่เป็นจำนวนสองคะแนน เพื่อที่เขาจะได้ผ่านเกณฑ์สอบผ่าน แต่แล้วแผนลักพาตัวก็ล้มเหลว เพราะพ่อขู่ว่าจะตัดออกจากกองมรดก สีนุรีบคืนลูกสาวให้อาจารย์ แต่นั่นมันก็สายเกินไป เพราะเจ้าบ่าวได้หนีกลับไปแล้ว อาจารย์เรียกร้องให้สีนุรับผิดชอบ ด้วยการให้เขามาแต่งงานแทน ก่อนที่สีนุจะได้เอ่ยปากว่าไม่มีทาง ลูกสาวอาจารย์ก็ชิงปฏิเสธซะก่อน เพราะต่อให้เธอไม่มีทางเลือก หรือต้องอับอายมากแค่ไหน เธอก็ไม่มีทางสิ้นคิด เอาคนอย่างสีนุมาเป็นสามี แม้ลูกชายจะสอบตก แต่พ่อแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร แถมพวกเขายังปลอบใจลูก ทางด้านแม่ปลอบว่า สีนุไม่ได้ทำข้อสอบผิด แต่เป็นอาจารย์ต่างหากที่ออกข้อสอบไม่ตรงกับคำตอบของสีนุ ส่วนทางด้านพ่อ เขาปลอบว่าสงสารพ่อแม่บ้านอื่น ที่ต้องพลัดพรากจากลูก เพราะลูกสอบผ่านจนต้องไปเรียนต่อ ซึ่งพ่อก็เสนองานให้สีนุไปเป็นพนักงานที่ซูเปอร์มาร์เก็ต สีนุปฏิเสธพ่อ แล้วก็บอกว่าเขาจะไปเบงกาลูรู เพื่อล่าใบปริญญามาให้ได้ ในวันเดินทาง สีนุดีอกดีใจมากๆ ที่ชาวบ้านแห่กันมาส่งเขา พ่อเลยบอกกับลูกชาย ว่าโบกมือข้างเดียวคือการบอกลา แต่หากโบกมือสองข้าง มันคือการบอกว่าอย่ากลับมาอีก ในระหว่างเดินทาง หญิงสาวกลุ่มหนึ่งถูกนักเลงคุกคาม สีนุโชเท่ออกตัวปกป้อง หัวหน้าแก๊งนักเลงเลยขู่สีนุ ว่าพ่อของเขาเป็นคนใหญ่คนโต แต่สีนุไม่กลัวเลยสักนิด เขาเพียงตัวคนเดียว กระทืบนักเลงพวกนั้น ด้วยลีลาการต่อสู้สุดกวน ทำเอาพวกนักเลงอับอาย จนต้องหนีไปอยู่ตู้ขบวนอื่น เมื่อสีนุไปถึงมหาวิทยาลัย เขาก็พูดคุยกับพระกฤษณะ พร้อมทั้งขอพรว่าอย่าส่งสาวสวยมาในชีวิต เพื่อที่เขาจะได้มีสมาธิแค่กับการเรียน แต่ทันทีที่ขอพรเสร็จ สีนุก็หันไปเจอสาวสวย เขาตกหลุมรักเธอทันที ชื่อของเธอคือสุนัยนา แม้เธอจะเป็นสาวสวย แต่กลับไม่มีใครจีบเธอเลย หรือแม้แต่เข้าใกล้ก็ยังไม่กล้า เนื่องจากเธอเป็นคู่หมายขององคต นายตำรวจสุดน่ากลัว เขาทั้งอารมณ์ร้ายทั้งอันตราย เมื่อนักศึกษาใหม่ที่ยังไม่รู้เรื่อง ไปนั่งร่วมโต๊ะทานข้าวกับสุนัยนา เขาก็ถูกองคตเล่นงานในทันที ยังดีที่ปีเตอร์ ลูกกระจอกขององคต เข้ามาห้ามไม่ให้องคตใช้ความรุนแรง เพราะต้องรักษาภาพลักษณ์ต่อหน้าสุนัยนา องคตเลยใช้วิธีการประกาศข่มขู่ว่าผู้ชายคนไหนที่มายุ่งกับสุนัยนามันผู้นั้นจะต้องตายทันทีที่องคตกลับไปสีนุก็มานั่งร่วมโต๊ะกับสุนัยนาเพราะก่อนหน้านี้เขามัวแต่ฟังเพลงจนไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรซึ่งนอกจากที่เขาจะเข้าใกล้สุนัยนาแล้วเขาก็ยังตามจีบเธอแถมยังจีบแบบลุกหนักจนในที่สุดเขาก็ถูกหมายหัวโดยก่อนหน้านี้องคตได้ฝากแก๊งนักศึกษาให้พวกเขาช่วยดูแลสุนัยนาและห้ามผู้ชายคนไหนเข้าใกล้เธอซึ่งเมื่อแก๊งนักศึกษารู้ว่าสีนุตามจีบสุนัยนาพวกมันก็ไล่ล่าตามตัวสีนุทางด้านสุนัยนาจึงต้องเตือนให้เขาเลิกตามจีบพร้อมทั้งเล่าให้เขาฟังว่าองคตเป็นคนที่อันตรายและชั่วมากๆโดยก่อนหน้านี้องคตตามไปจีบสุนัยนาถึงที่บ้านแถมเขายังทำตัวเสียมารยาททึกทักว่าจะแต่งงานกับสุนัยนาพ่อของเธอไม่พอใจมากๆกับพฤติกรรมสุดน่ารังเกียจนี้เขาตบหน้าสั่งสอนองคตพร้อมทั้งขู่ว่าจะร้องเรียนเอาผิดแต่ทันใดนั้นองคตก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมสุดชั่วเขายัดปืนใส่มือพ่อของสุนัยนาแล้วก็ยิงใส่แขนปีเตอร์จากนั้นเขาก็ขู่แจ้งข้อหาพยายามฆ่าจนสุนัยนาจำต้องตกลงคบกับเขาและกับการช่วยไม่ให้พ่อติดคุกตัดฉากกลับมาที่สีนุความอันตรายและความชั่วขององคตที่สุนัยนาได้เล่าให้ฟังไม่ทำให้เขารู้สึกกลัวเลยสักนิดเขาบอกสุนัยนาว่าไม่ต้องเป็นห่วงแค่เชื่อในตัวเขาก็พอโดยหลังจากนั้นสีนุก็กระทืบแก๊งนักศึกษาเรียงตัวพอองคตรู้เรื่องก็โกรธมากๆและเขาก็จะตามล่าตัวสีนุให้ได้แต่สีนุกลับเป็นฝ่ายมาหาซะเองเขามาเพื่อขอสงบศึกด้วยการบอกว่าเขาจะยอมยกสุนัยนาคืนให้การทำแบบนั้นของสีนุมันทำให้องคตรู้สึกว่าเป็นฝ่ายแพ้เขาเลยท้าให้สีนุตามจีบสุนัยนาเพื่อทำให้สีนุได้รู้ว่าใครแพ้ใครชนะกันแน่ซึ่งองคตก็มั่นใจมากๆว่าสีนุไม่มีทางจีบติดแน่นอนทางด้านสีนุรับคำท้าแถมเขายังขอเงินพาสุนัยนาไปเดทซึ่งปีเตอร์ก็หลวมตัวให้ไปโดยหลังจากนั้นสีนุก็รุกจีบสุนัยนาหนักกว่าเดิมเขาบุกไปหาเธอถึงห้องนอนแล้วก็แก้ผ้าโชว์ซิกแพคแถมยังโชว์เผื่อแผ่พ่อแม่ของเธอด้วยและในวันต่อมาเขาก็แหกปากบอกรักเธอกลางมหาวิทยาลัยซึ่งนั่นก็ทำให้เธอประทับใจในความกล้าและความรักที่จริงใจแม้การจีบแบบรุกหนักจะทำให้เธอตั้งตัวไม่ทันไปบ้างแต่มันก็ได้ผลเป็นอย่างดีสุนัยนาหลงรักสีนุหัวปักหัวปั๊มซึ่งในตอนนี้เธอก็ไม่กลัวองคตอีกต่อไปแล้วเมื่อองคตรู้เรื่องที่เกิดขึ้นเขาก็ออกตามล่าตัวสีนุพอถูกเจอตัวสีนุก็อวดว่าเขาจีบติดแล้วซึ่งเขาก็กลัวองคตไม่เชื่อเขาเลยโทรไปหาสุนัยนา แล้วก็เปิดลำโพงให้องคตได้ยินคำพูดสุดหวานที่เธอบอกรักสีนุเมื่อองคตได้ยินแบบนั้นก็โกรธมากๆเขาข่มขู่ด้วยการพูดถึงพ่อแม่ของสีนุทางด้านสีนุเลยขู่กลับด้วยการบอกว่าเขาถูกไล่ออกตั้งสิบห้าครั้งแถมยังเคยมีเรื่องกับทั้งตำรวจและสส พอองคตได้ยินแบบนั้นก็โกรธจนสติแตกเขาถึงกับชักปืนออกมาเล็งสีนุรีบวิ่งไปหลบหลังปีเตอร์แล้วก็พูดยั่วโมโหอ้อนลูกปืนองคตโกรธมากซะจนทำให้เขายิงพลาดไปโดนแขนของปีเตอร์อีกแล้วและทันใดนั้นเองนักข่าวก็แห่กันเข้ามาซึ่งนั่นก็ทำให้องคตถูกพักงานตามแผนสุดฉลาดของสีนุหลังจากนั้นสีนุก็พาสุนัยนาไปซิ่งรถเที่ยวทั้งสองมีความสุขกันมากๆแต่ทันใดนั้นพวกเขาก็ถูกโจมตีโดยทีมปฏิบัติการมืออาชีพซึ่งเป้าหมายของพวกมันก็คือการลักพาตัวสุนัยนาหลังจากนั้นสีนุก็บุกไปหาองคตเพราะเขาคิดว่าเป็นฝีมือขององคตทางด้านองคตบอกว่าไม่ใช่เรื่องมันเริ่มตอนที่สีนุเดินทางมาที่นี่สีนุนึกขึ้นมาได้ว่าเขาเคยกระทืบแก๊งนักเลงบนรถไฟโดยในตอนนั้นหัวหน้าแก๊งขู่ว่าพ่อเป็นคนใหญ่คนโตแต่องคตกลับบอกว่ายังไม่ใช่บนรถไฟขบวนนั้นมีสาวสวยคนหนึ่งความเท่และความเก่งกาจของสีนุทำให้เธอประทับใจและหลงรักชื่อของเธอคือไอชาเธอเป็นลูกสาวของวิกลานเจ้าพ่อมาเฟียระดับโลกผู้มีอำนาจและอิทธิพลคับฟ้าแม้วิกลานจะทั้งโหดเหี้ยมและน่ากลัวแต่เขากลับมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือเขาตามใจลูกสาวมากๆเมื่อไอชาบอกว่าอยากแต่งงานกับสีนุวิกลานก็ส่งคนไปลักพาตัวสุนัยนาเพื่อล่อให้สีนุมาแต่งงานหลังจากนั้นสีนุก็เดินทางไปหาวิกลานที่กรุงเทพเขาถูกต้อนรับด้วยการบุกโจมตีแต่สีนุก็สวนกลับได้แบบชิวๆซึ่งนั่นก็ทำให้วิกลานประทับใจในฝีมือการต่อสู้และความกล้าหาญส่วนทางด้านสุนัยนาเมื่อเธอมาเห็นสีนุเธอก็ดีใจมากๆที่เขาเสี่ยงชีวิตมาช่วยเธอแต่ทันใดนั้นสีนุก็ได้พูดกับวิกลานว่าเขารู้สึกโชคดีมากๆที่หนุ่มบ้านนอกอย่างเขาได้แต่งงานกับลูกสาวเจ้าพ่อผู้ร่ำรวยสุนัยนาผิดหวังเสียใจที่ได้ยินแบบนั้นเพราะเธอไม่รู้ว่าความจริงแล้วนั่นคือแผนการสุดฉลาดของสีนุเขาเริ่มจากการวางอุบายหลอกวิกลานว่าก่อนจะแต่งงานกับไอชาเขาขอเวลาทำความรู้จักเธอสิบวันแต่หากในช่วงสิบวันนี้มีแฟนเก่าอยู่ด้วยเขาคงจะอึดอัดและไม่สบายใจเขาเลยขอให้วิกลานส่งสุนัยนากลับอินเดียเพื่อที่เขาจะได้ทำความรู้จักไอชาได้อย่างเต็มที่ทางด้านบัลลีคัดค้านคำขอเขาเป็นน้องชายของวิกลานและเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษา โดยในตอนนี้บัลลียังไม่เชื่อใจสีนุ เขาเลยแนะนำให้วิกลานเก็บสุนัยนาไว้เป็นตัวประกันจนถึงวันแต่ง หลังจากนั้นไอชาก็เริ่มทำความรู้จักกับสีนุ เธอเข้าหาแบบถึงเนื้อถึงตัว จนเขาเกือบเอาตัวไม่รอด เขารีบเริ่มแผนการใหม่ ด้วยการชวนเธอคุยเกี่ยวกับดาราที่ชอบ พอเธอบอกว่าเธอชอบทอมครูซกับชารุกข่าน สีนุก็ถามเธอว่า แล้วเธอรักพวกเขาด้วยไหม เมื่อเธอตอบว่าไม่ สีนุก็บอกว่ามันเหมือนกัน กับความรู้สึกที่เธอมีต่อเขาในตอนนี้ หรือก็คือเธอแค่ชอบสีนุ แต่ไม่ได้รัก ซึ่งการแต่งงานกันของคนสองคน ควรเกิดจากความรักของทั้งสองฝ่าย ไอชาไม่ค่อยเข้าใจที่สีนุพูด เธอรู้แค่ว่าเธออยากแต่งงานกับเขา ซึ่งเธอก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้แค่ชอบ แต่เธอรักเขาด้วย ทางด้านสีนุเลยแถต่อ ว่ามันเป็นแค่ความรักธรรมดา ไม่ใช่รักแท้ดั่งพรหมลิขิต เพราะหากเป็นรักแท้ เสียงระฆังในใจจะดังขึ้น ในตอนที่ตกหลุมรักครั้งแรก ในคืนนั้น สีนุเป่าปากทำเสียงให้บัลลีสงสัย เพื่อให้เขาไปตรวจดูที่ห้องของสุนัยนา สีนุใช้โอกาสนี้แอบตามไป แล้วก็ลักลอบเข้าห้องไปแบบเนียนๆ เขาขอให้สุนัยนาเชื่อใจ และจากนั้นเขาจะพาเธอหนี แต่เมื่อเขาออกมาเห็นว่ามีบอดี้การ์ดอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน เขาก็ยกเลิกแผนหลบหนีไปก่อน เพราะยังพอมีเวลาเหลือให้เขาได้คิดหาลู่ทางอื่น แต่ในวันรุ่งขึ้น องคตกับปีเตอร์ก็ดันตามมาที่นี่ พวกเขามาเพื่อรับสุนัยนากลับ แต่ก็ต้องรอจนกว่าสีนุจะแต่งงาน องคตถึงจะพาเธอกลับได้ หลังจากนั้นสีนุก็ไปบ่นกับพระพิฆเนศว่าท่านส่งองคตมาที่นี่ทำไม พระพิฆเนศตอบกลับว่า ฉันรู้แล้ว สั่นระฆังสามครั้งแล้วไปซะ ในตอนที่สีนุสั่นระฆัง เป็นตอนที่ไอชาเจอองคตครั้งแรกพอดี ซึ่งเสียงระฆังที่เธอได้ยิน ก็ทำให้เธอคิดว่าองคตคือรักแท้ ไอชาผู้ใส่ซื่อรีบมาบอกสีนุด้วยความดีใจ ว่าเธอเจอรักแท้ของเธอแล้ว พอสีนุรู้ว่าผู้ชายคนนั้นคือองคต เขาก็วางแผนสุดแยบยลเพื่อทำให้ไอชาไปบอกกับพ่อ ว่าเธอจะเปลี่ยนตัวเจ้าบ่าวเป็นองคต โดยเขาจะทำให้เธอมั่นใจในรักแท้ ด้วยการสร้างสถานการณ์สุดแสนโรแมนติก ให้ทั้งสองได้ใกล้ชิดสนิทสนมกัน แต่ทางด้านองคตดันกลัวไอชา เขาไม่กล้าเข้าใกล้ลูกสาวเจ้าพ่อ นั่นเลยทำให้ไอชา รู้สึกว่าเธอรักองคตฝ่ายเดียว ซึ่งเธอก็นึกถึงคำของสีนุ ที่บอกว่าการแต่งงานควรเกิดจากความรักของทั้งสองฝ่าย ด้วยเหตุนี้ ไอชาจึงจะยังไม่ขอพ่อเปลี่ยนตัวเจ้าบ่าว เมื่อเป็นแบบนั้น สีนุกับสุนัยนาเลยต้องร่วมมือกัน แผนเริ่มจากการให้สุนัยนาใส่ชุดเหมือนไอชา จากนั้นเธอก็หลอกล่อองคตให้เขาเข้าไปกอดไอชา แต่พอเขาเห็นว่าเป็นลูกสาวเจ้าพ่อ เขาก็รีบขอโทษแล้วก็วิ่งหนีไป นั่นจึงทำให้ไอชายังไม่มั่นใจ ว่าเขารักเธอแล้วหรือยัง ในระหว่างนี้บัลลีที่ยังไม่ไว้ใจสีนุก็ได้ทดสอบลองใจด้วยการให้เขาเป็นคนลงมือฆ่าชายที่ชื่อว่าจอนนี่ทางด้านสีนุจงใจยิงพลาดแต่กระสุนดันชิ่งกลับมาโดนบัลลีพอวิกลานเข้ามาเห็นสีนุก็โยนความผิดให้จอนนี่จนจอนนี่ต้องกระโดดน้ำหนีเอาชีวิตรอดส่วนทางด้านบัลลีโชคร้ายที่เขายังไม่ตายแต่ก็ยังโชคดีที่เขาเป็นอัมพาตและพูดไม่ได้นั่นเลยทำให้สีนุรอดตัวจากการถูกบัลลีแฉว่าเป็นคนยิงไม่นานหลังจากนั้นวิกลานก็ตามจับตัวจอนนี่มาได้แต่ในตอนที่กำลังจะฆ่าพ่อแม่ของสีนุก็เดินทางมาถึงพอดีวิกลานเลยไว้ชีวิตจอนนี่ไปก่อนซึ่งพ่อกับแม่ของสีนุก็ตกใจมากๆที่ครอบครัวฝ่ายหญิงถือปืนอย่างกับถือของเล่นในคืนนั้นสีนุแอบพาสุนัยนามาแนะนำตัวในฐานะว่าที่ลูกสะใภ้ตัวจริงซึ่งนั่นก็ทำเอาพ่อแม่งงมากๆว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่หลังจากนั้นสีนุก็ดำเนินการตามแผนเดิมโดยให้สุนัยนายั่วยวนหลอกล่อจนองคตหลงเข้าไปในห้องของไอชาเมื่อพวกเขาได้อยู่ด้วยกันสองต่อสององคตก็เริ่มหวั่นไหวจนในที่สุดเขาก็บอกว่าชอบไอชาแต่เธอก็ดันจำคำพูดของสีนุได้ว่าชอบไม่ได้แปลว่ารักเสมอไป ด้วยเหตุนี้เธอจึงยังไม่ขอเปลี่ยนตัวเจ้าบ่าว ในงานเลี้ยงประกาศการแต่งงานอยู่ๆบัลลีก็กลับมาหายดีซึ่งเขาก็บอกกับวิกลานว่าเขาอยากจะพูดอะไรบางอย่างทางด้านวิกลานดีใจมากๆก่อนที่เขาจะให้บัลลีพูดเขาได้ชวนทุกคนดื่มฉลองให้กับการกลับมาพูดได้ของน้องชายในระหว่างนั้นสีนุเลยแอบเข้าไปช็อตบัลลีจนทำให้เขาพูดไม่ได้อีกครั้งในคืนนั้นองคตมาเยาะเย้ยสีนุเรื่องที่เขาจะแต่งงานกับสุนัยนาแต่สีนุก็ได้ถามเขาว่าก่อนนายจะขอเธอแต่งงานนายเคยสารภาพรักแล้วหรือยังองคตทนถูกหยามไม่ได้เขารีบตามหาสุนัยนาเพื่อที่จะบอกรักเธอทางด้านสุนัยนาลีลาทำเป็นเขินแล้วก็วิ่งออกไปหน้าบ้านองคตวิ่งตามออกมาแล้วก็พูดว่าฉันอยากบอกเธอมาตลอดว่าฉันรักเธอแต่คนที่องคตบอกรักดันเป็นไอชาไม่ใช่สุนัยนาเพราะทั้งหมดนี้มันคือแผนการของสีนุ วันต่อมาไอชาตัดสินใจบอกกับพ่อว่าสีนุคือรักแท้ของเธอทางด้านสีนุตกใจมากๆที่ไอชาไม่พูดชื่อองคตตามแผนแต่กลับพูดชื่อของเขาแทนโดยความจริงแล้วองคตรู้ทันแผนการของสีนุเขาเลยหลอกใช้ความรักของไอชาขอให้เธอบอกกับพ่อไปตามเดิมว่าเธอจะแต่งงานกับสีนุซึ่งไอชาก็รักองคตมากๆจนเธอยอมทำตามที่เขาต้องการแต่ถึงอย่างนั้นสีนุก็ยังไม่ยอมแพ้เขางัดแผนเด็ดออกมาใช้เริ่มจากให้สุนัยนายั่วยวนองคตแล้วก็บอกว่าอยากจะจูบกับเขาทางด้านองคตเขินจนทำตัวไม่ถูกเพราะเขาไม่เคยจูบใครมาก่อนทันใดนั้นสีนุก็เข้ามาแล้วก็สอนวิธีจูบพร้อมสาธิตให้ดู เมื่อถึงคิวองคตลองทำ สุนัยนาก็อ้างว่าเธอเขิน เธอเลยอยากให้องคตหลับตาตอนจูบ พอเขาหลับตา สุนัยนากับไอชาก็สลับตัวกัน ซึ่งวิกรานก็เข้ามาเห็น ในตอนที่องคตจูบไอชาพอดี ซึ่งเขาก็โกรธและไม่พอใจมากๆ ยิ่งเมื่อถูกสีนุเสียม เขาก็ยิ่งโกรธมากขึ้น พอเห็นว่าพ่อจะยิงองคต ไอชาก็จำต้องบอกความจริงกับพ่อ ว่าองคตคือรักแท้ และเป็นคนที่เธออยากแต่งงานด้วย ซึ่งการที่ไอชาออกตัวปกป้อง มันก็ทำให้องคตซาบซึ้ง จนเขาเปลี่ยนใจมารักเธอ ส่วนทางด้านสีนุ เขารู้ดีว่าวิกรานจะตามใจลูกสาว เขาเลยเนียนทำเป็นอกหัก เพื่อให้ไม่ถูกวิกรานสงสัย ซึ่งหลังจากนั้น เจ้าพ่อระดับโลกผู้น่าเกรงขาม ก็ได้มาขอโทษสีนุอย่างนอบน้อม พอเห็นว่าสีนุเศร้าเสียใจ วิกรานก็รู้สึกผิดมากๆ เขาเลยช่วยง้อสุนัยนาเพื่อไถ่โทษ ซึ่งทางด้านสุนัยนาก็ทำเป็นหายงอน แล้วก็กลับไปคบกับสีนุแบบเนียนๆ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ